อันนี้ก็จะเป็นเกาะเสม็ดนะคะ อยู่ที่ระยอง อันนี้ก็เป็นบรรยากาศชายหาดนะคะ ก็เป็นวิวที่สวยมากๆเลยค่ะ เป็นทะเลน้ำตอนช่วงหน้าฝนก็ยังใสอยู่นะคะ นี่เลย บรรยากาศดียามค่ำคืนก็สวยคนก็เยอะอยู่นะคะ ช่วงกลางคืน ก็จะมีโชว์ควงไฟด้วยนะคะ แต่อันนี้ก็คือเราเดินเล่นริมหน้าหาดกันนะคะ ตอนกลางคืนคลื่นก็แรงนิดนึงนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศหน้าหาดตอนกลางคืนก็จะมีร้านอาหาร มีบาร์ มีควงไฟโชว์ พวกซีฟู้ดอะไรอยู่หน้าหาด เราก็สามารถเลือกกินได้เลยนะคะ เป็นบรรยากาศที่ดีมากๆเลยค่ะ ยามค่ำคืนนะคะ สวยงดงามมากๆค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งมุมดาวกระดาษนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ